สวัสดีครับ ช่อง HernFar DIY นะครับ วันนี้ช่อง HernFar DIY จะมาทำการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เก่า เขาเรียกการทำสาวแบตเตอรี่นะครับทำให้ดูเหมือนใหม่ โดยการล้างแผ่นธาตุนะครับ ที่มีคราบตะกอนออก คราบตะกอนนอนก้น ซัลเฟตอะไรเงี้ย เราจะมาล้างออกหมดเลยนะครับ วิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ วิธีการเทนะครับ จะเทไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ เวลาเทขั้วอยู่ด้านหลังก็เทไปด้านหน้า และพื้นที่เทควรราบนะครับ เวลาเทปุ๊บน้ำกรดจะไม่ไหลย้อนมาหาเรา จะไหลไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ เพราะว่าเป็นการ save อันตรายด้วย เพราะกรดมันอันตรายมากครับ แล้วก็อย่าโยกซ้ายขวาเงี้ยครับ เพราะว่าแผ่นธาตุมันจะล้มได้ โยกได้แค่ข้างหน้าข้างหลังครับ ขั้วหันหาเรา เวลาเทก็เทไปเลยนะครับ เทแล้วคว่ำไปเลย กรดอันตรายมากครับ เราก็ต้องใช้น้ำเจือจางด้วยนะครับ เพราะว่ามันอันตราย เผื่อใครไปโดนอะไรเงี้ยวิธีการล้างนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมีน้ำเปล่าตั้งข้างๆเสมอครับ เผื่อโดนอะไรนี้ ก็เอาน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าเทไปก่อนเลยนะครับ เติมให้เต็มทุกช่องแค่ด้านหน้าด้านหลัง ขั้วอยู่หาเราแล้วก็เทลงดูคราบตะกอนนะครับ คราบซัลเฟตอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่ก็นอนก้นอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ จะเทใส่พอประมาณแล้วแต่นะครับ มีเยอะก็ใส่เยอะ ใส่พอล้างแผ่นธาตุสะอาด อันนี้จะผสมน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ ล้างประมาณสักสองรอบกำลังดีนะครับ ใส่น้ำยาล้างห้องน้ำก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำร้อนครับ เทลงไปเลย ระหว่างนี้เราก็เขย่าหน้าหลังเบาๆนะครับ เป็นการล้างแผ่นธาตุครับ อันนี้ครับหลังจากเราคว่ำแล้วก็ตากแดด ให้แห้งหนึ่งวันแล้วครับ เราจะมาเติมน้ำกรดกันนะครับ ให้ถึงขีดด้านบนนะครับ ก่อนเติมเราต้องอย่าลืมครับ มีน้ำสะอาดวางไว้ข้างๆเสมอนะ กรณีฉุกเฉินนะครับ เผื่อน้ำกรดโดนมืออะไรอย่างเงี้ย จะได้ล้างได้นะครับนี่ แล้วก็ปิดก่อนนะครับ ค่อยเอาน้ำเปล่าล้าง อันนี้ผมมองแผ่นธาตุแล้ว โอ้ใช้งานมาพอสมควรเลยครับ แล้วก็ ผ้าเช็ดครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้ตัวชาร์จตัวนี้ในการฟื้นฟูนะครับ ฟ็อกนะครับ สั่งจาก Shopee Lazada สองร้อยกว่าบาท สามร้อยบาท เราทำการคีบดูก่อนครับว่ามีไฟหรือเปล่า ตอนนี้ขึ้นมา สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับ ไม่มีเครื่องวัด ซี ซี เอ ให้ดูเนาะ นี้ก็ทำการฟื้นฟูแบตก่อนสักครึ่งชั่วโมง ก่อนชาร์จนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กแล้วก็มันจะชาร์จโดยอัตโนมัติ เต็มก็จะตัดโดยอัตโนมัตินะครับ แต่เราจะฟื้นฟูก่อนกดตรงคำว่า Repair ทีนึงครับ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็มาสังเกตในนี้ว่าทุกช่องต้องเดือดนะครับ สังเกตดูนะครับ สักสิบนาทีมาสังเกตทีหนึ่ง ต้องมีฟองออกต้องเดือดนะครับ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับ อันนี้มันจะมีโหมดในการฟื้นฟูแบตอยู่ในตัวด้วย อันนี้ครับหลังจากเราฟื้นฟูเสร็จแล้วเราก็เอาแบตออก แล้วก็เสียบไปใหม่ อันนี้จะเป็นการชาร์จแล้วนะครับ ก็จะชาร์จโดยอัตโนมัติครับ ชาร์จจนเต็มแล้วก็เอาไปใช้ได้ สังเกตดูแต่ละช่องครับ ต้องมีการเดือดนะครับ เริ่มมีการเดือด แสดงว่าฟื้นฟูสำเร็จนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ